นำท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเบิ่งอีสานประวัติบ้านตำนานเมือง ตอนนี้ขออนุญาตนำพี่น้องท่านผู้ชมข้ามห้วยตองเทือกเขาเพชรบูรณ์ ผ่านน้ำหนาวขึ้นมาฟังเรื่องเล่าวความเป็นมาของพี่น้องไทยลมนำกันครับว่าแต่ก่อนแต่เดิมนั้น เมืองหล่มเก่ากับเมืองหล่มสักมีความเป็นมาจังใด มาครับพี่น้องมาไปย้อนรอยอดีตเมืองลมนำกัน เมืองลมได้ปรากฏสื่อปรากฏนามมาโดนนานแล้วล่ะครับพี่น้องตามที่มีในจารึกหลักที่หนึ่งพ่อขุนรามคำแหง ได้ปรากฏสื่อว่า ลุ่มบาจายสักคา จารึกหลักที่สองวัดศรีชุ่มมีสื่อปรากฏว่าเมืองลาดเมืองลุ่ม จารึกหลักที่แปดเขาสุมนกูฏปรากฏสื่อเมืองราชเมืองสักคา เมืองลุ่มบาจาย และกลักจารึกที่วัดบุรพารามก็มีสื่อ ลุ่มบาจายคือกัน ทั้งนี้เอกสารใบล้านอักษรถ้ำเล่าในพิพิธภัณฑ์เมืองหลวงพระบาง ก็ยังปรากฏในจารึกเมื่อปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ที่มีชื่อเมืองหล่มสักอัคคบุรี และก็ได้กล่าวถึงวัดตาลวัดหินกิ่งวัดผู้ ที่เมืองหล่มสักนำ ตอนปลายกรุงศรีอยุธยาก็มีในคำให้การของขุนหลวงหาวัดประดูทรงธรรม ได้กล่าวถึงเรือหางเยียวเมืองเพชรบูรณ์นายม บรรทุกของป่าร่วมทั้งเหล็กลมเลยไปจอดขายอยู่ที่อยุธยา ในพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีก็มีบันทึกว่าเมื่อปีฉลูเอกศกหรือว่าประมาณพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบสาม วันอาทิตย์เดือนสามแรมหกค่ำแขกเมืองลาวเมืองหล่มสักลงมาสู่พระบรมโพธิสมภารนำเอาสร้างสร้างหนึ่ง มาหามา มาทูลเกล้าถวายขอเป็นขอบขันธสีมา ในแผนที่เดินทัพรัชกาลที่หนึ่งก็ยังปรากฏเมืองที่อยู่ริมน้ำพุงว่าหล่มสัก และก็ยังมีชื่อปรากฏในพงศาวดารรอสามที่บันทึกถึงเหตุการณ์ตอนศึกเจ้าอนุวงศ์ก็ได้เอิ่นชื่อเมืองที่มีเหตุการณ์สู้รบในการครั้งนั้นว่าหล่มสัก ทั้งนี้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ก็ยังได้บันทึกไว้เมื่อข้าวเสด็จมาตรวจราชการที่มณฑลเพชรบูรณ์ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดว่า หล่มเก่าเป็นเมืองมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย มีชื่อปรากฏในศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงเอิ่นว่าเมืองลุมต่อมาภายหลังเอิ่นเมืองลมซึ่งก็มีความหมายเดียวกันแต่เมืองหล่มสักเป็นเมืองตั้งขึ้นใหม่ภายหลัง เข้าใจว่าตั้งขึ้นในช่วงรัชกาลที่สามสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เพื่อความสะดวกแก่การคมนาคมจึงได้มาสร้างเมืองใหม่อยู่ที่ริมลำน้ำสักอันนี้คือบันทึกของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ จากหลักฐานทางโบราณคดีที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นจึงสันนิษฐานได้ว่า เมืองหล่มนั่นเป็นชุมชนเป็นเมืองมีหลักฐานมั่นคงมาโดนนานหลายร้อยปีแล้วตั้งแต่ช่วงยุคสมัยสุโขทัย ไทยลมที่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ที่เป็นอาณาบริเวณของเมืองหล่มเก่ากับลมใหม่ก็เป็นการเข้ามาอยู่ตั้งหลักแหล่งแบบค่อยๆแพร่ขยายกันออกมาเรื่อยๆจากทางดินแดนล้านช้างหลวงพระบาง ลงมาตามลำน้ำโขง ไทยลมบ่ได้อพยพหรือว่าถูกกวดต้อนมาจากหม่องใด หากสิมีการอพยพหรือว่ากวดต้อนคนลาวเข้ามาผสมอยู่บ้างก็แม่นในช่วงสมัยกรุงธนบุรีและก็สมัยรัชกาลที่สามของกรุงรัตนโกสินทร์ ก็เป็นการกวดต้อนมาอยู่ร่วมแบบผสมผสานกับไทยลมดั้งเดิมที่อยู่มาตั้งแต่ก่อน ไทยลมดั้งเดิมนั่นเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เสื้อสายเดียวกันกับคนลาวหลวงพระบางที่ได้เข้ามาอยู่อาศัยและก็แพร่ขยายครอบคลุมต่อเนื่องลงมาในพื้นที่ทั้งใต้ ตามลำน้ำโขงทั้งสองฝั่งลาวคือไซบุรีบ่อแตนแก่นท้าวและก็ฝั่งไทยคือเชียงคานทาลีนครไทยน้ำปาดฝากทา รวมถึงแถบแม่น้ำป่าสักตอนบนคือด่านซ้ายหล่มสักหล่มเก่า ไทยลมจึงมีวัฒนธรรมประเพณีภาษาที่ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมล้านช้างหลวงพระบางเป็นหลักผสมผสานกับวัฒนธรรมรอบๆข้างบ่ว่าสิเป็นล้านช้างสยามและก็ล้านนาจนเกิดเป็นวัฒนธรรมไทยลมซึ่งเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตัวเอง ส่วนของชื่อบ้านนามเมืองที่ได้มาจากแม่น้ำป่าสักนั้นจากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนเพิ่นว่าตั้งแต่หล่มเก่าหล่มสักไปจนฮอดเพชรบูรณ์เอิ้นสายน้ำแห่งนี้ตรงกันทั้งหมดว่าน้ำสัก เป็นการเอิ้นตามลักษณะของการไหลของน้ำป่าที่ไหลเชี่ยวกรากไหลแรงไหลเร็วไหลพุ่ง เอิ้นว่าไหลสักทิ่มลงไป จังได้ชื่อว่าน้ำสัก บอกง่ายๆตามภาษาอีสานบ้านเฮาก็คือน้ำไหลสักไหลโตนนั่นแหละครับ บ่แม่นใส่ชื่อหรือเอิ้นชื่อตามต้นไม้ต้นสักแต่อย่างใด ซึ่งก็น่าสิตรงกันกับข้อเท็จจริงในพื้นที่ เพราะในเขตต้นกำเนิดน้ำสักนี่ ตั้งแต่เหนือจดใต้หรือในอดีตจนฮอดปัจจุบันก็บ่ปรากฏว่ามีเรื่องเล่าร่องรอยของดงไม้สักหรือต้นสักมากมายพอสิมีนัยยะสำคัญถึงการสินำมาตั้งเป็นชื่อลำน้ำแห่งนี้ซึ่งก็สอดคล้องกับที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยที่เพิ่นได้บันทึกไว้ในหนังสือนิทานโบราณคดีเรื่องความไข่ที่เมืองเพชรบูรณ์ไว้ว่า เหตุใดลำน้ำจังชื่อว่าลำน้ำสักหรือลำน้ำป่าสัก เพราะว่าเพิ่นได้สืบหาข้อเท็จจริงในเรื่องชื่อก็บ่ปรากฏว่าในแถบถิ่นแถวบริเวณนี้มีป่าไม้สักอยู่เลย เมืองหล่มสักที่ตั้งอยู่ริมน้ำสักในปัจจุบันเป็นการสร้างเมืองขึ้นใหม่ในสมัยรัชกาลที่สามหลังสงครามเจ้าอนุวงศ์โดยเจ้าเมืองหล่มสักที่ชื่อว่าพระสุริยวงศาคงทั้งนี้เพิ่นเห็นว่าเมืองลมเดิมหรือว่าอำเภอหล่มเก่าในปัจจุบันได้ถูกเผาทำลาย ไปเป็นอันมากในช่วงสงครามการย้ายเมืองมาตั้งอยู่ริมน้ำสักสิเฮ็ดให้เกิดความสะดวกสบายมากกว่าเพิ่นก็จังได้ย้ายเมืองมาตั้งใหม่ในบริเวณอำเภอหล่มสักใหม่ในปัจจุบัน ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการจัดตั้งมณฑลเทศาภิบาลขึ้น เมืองหล่มสักจึงได้ขึ้นกับมณฑลเพชรบูรณ์ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง โดยเมืองหล่มสักในขณะนั้นมีอาณาเขตกินไปถึงอำเภอด่านซ้ายและก็อำเภอวังสะพุงพู้นล่ะครับขั้นพอมาวันที่สิบเจ็ดเมษายนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ จึงได้มีการยกหรือโอนอำเภอวังสะพุงให้ไปขึ้นกับเมืองเลยแทนภายหลังต่อมาอำเภอด่านซ้ายก็แยกเป็นอำเภอภูเรืออำเภอนาแห้วอำเภอวังสะพุงก็แยกเป็นภูกระดึงอำเภอภูหลวงอำเภอเอราวัณอำเภอผาขาวแล้วก็อำเภอหนองหินซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นพื้นที่ของจังหวัดเลย เมืองหล่มสักได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นจังหวัดหล่มสักในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าแบ่งเขตการปกครองออกเป็นสองอำเภอในยุคนั้นสมัยนั้นคืออำเภอเมืองหล่มสักหรืออำเภอวัดป่าและก็อำเภอหล่มเก่า จากนั้นต่อมาจังหวัดหล่มสักก็ได้ถูกยุบร่วมเข้ากับจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณทางราชการ โดยมีสถานะเป็นอำเภออำเภอหนึ่งคืออำเภอวัดป่าก่อนที่สิเปลี่ยนกลับมาเป็นอำเภอหล่มสัก หลังจากนั้นก็ได้มีการเปลี่ยน คำสะกดคำว่าหล่มสักที่เคยใส่เป็นสอศาลาแล้วก็มีดอเด็กสระอิกะลั่น มาเป็นหล่มสักที่ใส่สอเสือไม้หันอากาศกอไก่ธรรมดา ในการเปลี่ยนการเขียนชื่อนี่ได้ถูกเปลี่ยนกลับไปกลับมาอยู่หลายครั้งตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ จนในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า จึงได้ใส่คำว่าหล่มสักที่เขียนสักด้วยไม้หันอากาศกอไก่สืบมาจนฮอดปัจจุบัน ทั้งนี้ก็ได้มีการบันทึกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเมืองหล่มสักไว้ว่า วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง การยกฐานะบริเวณเพชรบูรณ์ตั้งเป็นมณฑลเพชรบูรณ์และก็ให้ยกเมืองหล่มสักมาร่วมกับมณฑลเพชรบูรณ์ยกเว้นเมืองเลยและก็เมืองแก่นท้าว วันที่สองตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ยกเลิกมณฑลเพชรบูรณ์ไปอยู่ในความรับผิดชอบของข้าหลวงเทศาภิบาลมณฑลพิษณุโลกและก็ยกเมืองเพชรบูรณ์เมืองหล่มสักให้ไปขึ้นกับมณฑลพิษณุโลก วันที่ สิบสาม สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด โอนพื้นที่อำเภอด่านซ้ายมณฑลพิษณุโลกมาขึ้นกับเมืองหล่มสัก วันที่เก้ากุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ตั้งมณฑลเพชรบูรณ์ขึ้นยกเมืองหล่มสักให้มาขึ้นอยู่ในมณฑลเพชรบูรณ์ตามเดิม วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ได้โอนพื้นที่อำเภอวังสะพุงแขวงเมืองหล่มสักมณฑลพิษณุโลกไปขึ้นกับบริเวณน้ำเหืองเมืองเลยมณฑลอุดร วันที่ สิบสอง กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ยกเลิกมณฑลเพชรบูรณ์ไปอยู่ในความรับผิดชอบของสมุหเทศาภิบาลมณฑลพิษณุโลก และก็ยกเมืองเพชรบูรณ์เมืองหล่มสักไปขึ้นกับมณฑลพิษณุโลก วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ มีการเปลี่ยนแปลงชื่ออำเภอเมืองจังหวัดหล่มสักเป็นอำเภอวัดป่า วันที่ สี่ สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ตั้งตำบลหนองไคว แยกออกมาจากตำบลวัดป่า วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ตั้งตำบลบ้านกลางแยกออกมาจากตำบลบ้านหวาย วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเเจ็ดสิบสี่ ยุบจังหวัดหล่มสักร่วมเข้ากับท้องที่จังหวัดเพชรบูรณ์และก็โอนพื้นที่อำเภอวัดป่าอำเภอหล่มเก่าของจังหวัดหล่มสักเดิมให้มาขึ้นการปกครองกับจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่สิบเก้ากันยายนปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ตั้งตำบลห้วยไร่แยกออกมาจากตำบลบัดติว วันที่สิบสี่พฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดเปลี่ยนแปลงชื่ออำเภอวัดป่า จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นอำเภอหล่มสัก วันที่สิบสามกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด จัดตั้งเทศบาลตำบลหล่มสักขึ้นในท้องที่ตำบลวัดป่าและกะตำบลตาลเดียว วันที่สิบมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตั้งตำบลล้านบาขึ้นแยกออกมาจากตำบลหนองไควและกะตำบลบุงคาตั้งตำบลบุงน้ำเต้าแยกออกมาจากตำบลบุงคาตั้งตำบลหนองสว่างแยกออกมาจากตำบลฝายหน้าแซง ตั้งตำบลน้ำเหี้ย แยกออกมาจากตำบลหน้าฝายแซง ตั้งตำบลบัดติวแยกออกมาจากตำบลบัดไร ตั้งตำบลปากช่องแยกออกมาจากตำบลบันโศกวันที่เจ็ดกันยายนปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ได้โอนพื้นที่หมู่สามหมู่สี่ในขณะนั้นของตำบลวัดป่าและก็บางส่วนของหมู่ที่หนึ่งขณะนั้นของตำบลตาลเดียวที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลหล่มสักตั้งเป็นตำบลหล่มสักวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามได้โอนพื้นที่หมู่สิบสองขณะนั้นของตำบลหนองไควไปตั้งเป็นหมู่สิบหกตำบลน้ำชุนวันที่ยี่สิบสี่กันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตั้งตำบลแคมสนขึ้นแยกออกมาจากตำบลน้ำชุน วันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้ตั้งตำบลทุ่งสมอขึ้นแยกออกมาจากตำบลแคมสน วันที่สิบหกสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดได้เปลี่ยนแปลงเขตอำเภอเมืองเพชรบูรณ์กับอำเภอหล่มสักโดยโอนพื้นที่หมู่สิบเอ็ดบ้านจวสิทธิ์หมู่ที่สิบสองบ้านธนิตคำเทียง และก็หมู่สิบสี่บ้านริมสีม่วงตำบลนางงัวอำเภอเมืองเพชรบูรณ์มาขึ้นกับตำบลทุ่งสมออำเภอหล่มสักเพื่อประโยชน์แก่การพัฒนาโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเค็กความมั่นคงของประเทศ วันที่สิบสี่กันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดได้แยกพื้นที่ตำบลทงสมอและก็ตำบลแคมสนจากอำเภอหล่มสักไปตั้งเป็นกิ่งอำเภอเขาค้อและก็ได้กำหนดให้ขึ้นการปกครองกับอำเภอหล่มสัก วันที่ห้าพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดได้ตั้งตำบลริมสีม่วงตั้งตำบลสะเดาะพงตั้งตำบลหนองแม่นาและก็ตำบลเขาค้อแยกออกจากตำบลทุ่งสมอ วันที่สิบเอ็ดสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบตั้งตำบลช่างตะลูดแยกออกจากตำบลบ้านกลาง วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพัน ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตั้งตำบลบ้านไร่แยกออกจากตำบลล้านบา วันที่ สิบห้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตั้งตำบลเข็กน้อยแยกออกจากตำบลแคมสน วันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ยกฐานะกิ่งอำเภอเขาค้ออำเภอหล่มสักเป็นอำเภอเขาค้อโดยสมบูรณ์ วันที่ สาม ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตั้งตำบลปลาดุกขึ้นแยกออกมาจากตำบลตาลเดียว วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้จัดตั้งเทศบาลตำบลหล่มสักขึ้นเป็นเทศบาลเมืองหล่มสัก วันที่ สี่ มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้จัดตั้งตำบลบ้านหวายขึ้นแยกออกมาจากตำบลบ้านโศก วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้มีการเปลี่ยนแปลงเขตเทศบาลตำบลหล่มสักในเขตเทศบาลเมืองหล่มสัก วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้ยุบสภาตำบลหนองสว่าง สภาตำบลน้ำเฮีย ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลฝายหน้าแซง วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้ยกองค์การบริหารส่วนตำบลตาลเดียวขึ้นเป็นเทศบาลตำบลตาลเดียว อำเภอหล่มสักมีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ใกล้เคียงด้านทิศเหนือติดกับเขตอำเภอหล่มเก่าและก็อำเภอน้ำหนาว วังด้านทิศตะวันออกติดกับเขตอำเภอน้ำหนาวและก็อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิทิศใต้ติดกับเขตอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ด้านทิศตะวันตกติดกับเขตอำเภอเขาค้ออำเภอหล่มสักแบ่งเขตการปกครองเป็น ยี่สิบสาม ตำบลมี สองร้อยห้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน คือตำบลหล่มสักปัจจุบันได้ยกเลิกระบบหมู่บ้าน ตำบลวัดป่ามี สิบสอง หมู่บ้านตำบลตาลเดียวมี สิบเอ็ด หมู่บ้านตำบลฝายหน้าแซงมี หก หมู่บ้านตำบลหนองสว่างมี สี่ หมู่บ้านตำบลน้ำเฮียมี ห้า หมู่บ้านตำบลสักหลงมี สิบเอ็ด หมู่บ้าน ตำบลทาอีบุญ มี สิบสอง หมู่บ้าน ตำบลบ้านโศกมี เจ็ด หมู่บ้าน ตำบลบ้านติ้วมี สิบสอง หมู่บ้านตำบลห้วยไร่มี สิบสาม หมู่บ้าน ตำบลน้ำก่อมี สิบสาม หมู่บ้านตำบลปากช่องมี สิบเจ็ด หมู่บ้านตำบลน้ำชุ่นมี สิบเจ็ด หมู่บ้านตำบลหนองไข่มี สิบห้า หมู่บ้าน ตำบลล้านบามี สิบแปด หมู่บ้านตำบลบุงคามี สิบสี่ หมู่บ้าน ตำบลบุงน้ำเต้ามี สิบสอง หมู่บ้านตำบลบ้านกลางมี สิบเก้า หมู่บ้าน ตำบลช่างตะลูดมี สิบสาม หมู่บ้านตำบลบ้านไร่มี หก หมู่บ้าน ตำบลปลาดุกมี เจ็ด หมู่บ้านตำบลบ้านหวายมี เจ็ด หมู่บ้าน ส่วนฝากฝั่งของอำเภอหล่มเก่า เพิ่นก็มีเขตแดนด้านทิศเหนือติดกับเขตอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ฝั่งด้านตะวันออกติดกับเขตอำเภอภูหลวงและก็เขตอำเภอน้ำหนาว ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับเขตอำเภอหล่มสักและก็อำเภอเขาค้อฝั่งด้านทิศตะวันตก ติดกับเขตอำเภอด่านซ้าย ในพื้นที่การปกครองของเขตอำเภอหล่มเก่าก็มีอยู่เก้าตำบล เก้าสิบเก้าหมู่บ้าน ก็ได้แก่ ตำบลหล่มเก่ามีสิบสามหมู่บ้าน ตำบลนาซ้ำมีสิบหมู่บ้าน ตำบลหินห้าวมีสิบสามหมู่บ้าน ตำบลบันเนินมีแปดหมู่บ้าน ตำบลศิลามีสิบหกหมู่บ้าน ตำบลหน้าแซงมีเจ็ดหมู่บ้าน ตำบลวังบานมีสิบเจ็ดหมู่บ้าน ตำบลหน้าเกาะมีหกหมู่บ้าน ตำบลตาดกอยมีเก้าหมู่บ้าน ครับในคลิปนี้ใบบุญได้หยิบยกความเป็นมาของพี่น้องทาง อำเภอหล่มสักครับ ถึงหล่มเก่าหล่มใหม่เพิ่นกะมีประวัติความเป็นมา อันเดียวกันครับ ได้นำมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังพ่อเป็นสาระเก็ดเล็กเก็ดน้อยแล้วก็สิได้อำลาพี่อำลาน้องฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาของบ้านเมืองไว้ใน YouTube พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ